ก็ถามอีเบ้ว่าลุงพลนี่
ครับ
เพิ่ม
แล้ว
บอกให้ยัง
อดีตแล้วจะหน่อยแล้วเป็นยังไงนะ
นี่นี่นี่ก็ถาม
แต่พ่อน่ะ
ไปบอกให้ฟังใหม่ไปออกข่าวเด้
มันก็นั่งสูงกว่าหมู่แต่เฮ้ย
ไม่ถามดิ
ตะกร้าบัตรตะกร้า
แล้ว
เอามาอยู่เสีย
เอาก็ มันสูงมันหับอะไรเนาะเป็นใหม่
เกินเทิน
แต่พอถึงมานั่งแล้ว
เห็นอยู่ข้าง
ไปซื้อหนูมาให้กล่องหนึ่ง
ฮะ
เก้าอี้มือเช้านี่ล่ะที่เบล่างสวยอยู่ ได้เช้าตื่นเขาไปล้าง
ทำอะไรกันคะเขาเจ้าตอบจังใดเฮ้ยบานนี้เฮ้ย
เขาตอบไปเลยแล้วตอบคำถามก็ตอบไปตาม
ฮะ บอกอ่านไปก็ตอบไปจังซี่บ่ อ๋อ สายตากันเนี่ยบ่เห็นมาตรงซื้อน้อยหน่อย อ่ะ สองเซนสามเซนบานนี้กำลังนอนเบิ่งข่าวจ้า อิหยังน่ะ
ก็เลยถามอีเบมาว่า
ดูแลเจ้าของในเด้อป้าจ้า
เจ้าอัน
หาแต่กลับมาแต่กรุงเทพ
จบปอใดว่าซั่น
ลูกกำลังกินบักองุ่น แต่ว่าสิสมองเติมก็มัว ทักทายเพิ่นแหน่
อ่ะกินเรา
ป้าเว้าหลาย
เรากินคนเดียว
จ้าสวัสดีค่ะป้าแตนมาจัดอ่านกับบ่เห็นในสายตายาว
มาได้กรุงเทพเนี่ยมาได้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ตอนรุ่น เบิดแล้วต้องไม่น้อยนะ
เอากินข้าวเดียวกับเบิร์ด
โอ้ย มีสิบกว่าหน่วยเบิดไปเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้ขับรถมา
แล้วไปต้นนอนเนี่ยมันกลับมาเอ็น ผมชำระเวลาชำระ เบิดบ่เบิด
มีอยู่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 
อันนี้ ดีเจ้า
อ่าฮะวะ
อืมนอนเหรอ ครับ โอ
ทัก้ทายพ่อแน่มีบกมือ สวัสดีครับ
จะนอนแล้วครับ
<laughs> บอกในป้าแตนท่านตะเริ่มได้ก็เป็น นายนางโอมน้องน้ำมนต์มาสั่น นางโอมน้องน้ำ
พัดลมนี่
มันหรอว่ามันอยู่สมุทรปราการ
พัดลมหน่อยสองตัวนั่นแหละไป วัดผู้หลวง สี่ตัว
วัดวัดบ้านของก่อน
ก็ ทำพระเอกเอาไปหกตัว
วัดไหน
วัดวัดอันนี้เป็นวัดกลางบ่มีพระอยู่ โอ้พระอยู่ผู้หลวงวัดราชบัณฑ
ในบ้านเนี่ยบ่มี มีไปหมด
เขาขึ้นไปอยู่บนนี้ตำหนักนึง ทำพระเอก มีอ่า
ฝากสวน
พระธิการมันบ้า
ไปทั้งสวน
ทำพระเอกสี่รูปพระสี่รูปพระสงฆ์สี่รูปเนี่ย
ไปทั้งสวนยาง
แล้วก็วัดผู้หลวงสามรูปพระอาจารย์สมบัติ
วัดมีไฟแอบวัดไปทั้งสวนยาง
โบผู้หลวงอะไร ของอาจารย์สมบัติหรืออะไร แมนแมนผู้หลังไงแบบผู้ไงนะ
อ้าว ไม่สามารถนำเขาได้โอ้ยป้าเฮ็ดบ่เป็นนะเด้อซันเดอร์
อาม่ามา อาม่ามาก็เอา อาม่ามาก็เอาพัดลมสี่ตัว
<laughs> เกินความสามารถเดี๋ยวต้องปรึกษา
วัดตะข้อไปวัดตะข้อ
ผู้รู้ก่อน
ไปวัดตะข้อ
ปรึกษาผู้รู้ก่อน
วัดตะข้ออยู่ใกล้ก็เลยเอาสี่ตัว
ฟันสวยแล้วพี่โอมมาสั่น
ไม่ครับขัดตรงไม่มา
อ่าครอบครัวอบอุ่นให้ลุงพล
เจ้าเขาไป อาจารย์สมบัตินะ
พ่อ แล้วพ่นไหมอ่ะเราจะไปติดของที่มันแล้ว
เคยไปอยู่
มันไม่มีอะลูก
นี่คือเราที่สบายบ้านนะ
ครับ อะไรล้าวอะไรล้าว
มีเทปเปล่า
ขาก็ทีนั่นแหละ
อะไรล้าว
โน้ตบุ๊ก
คอมมันบุ้งหนังแล้ว
โอ้เดี๋ยวพ่อทำให้อย่าเพิ่งไปติด
มันแล้วตรงเสียงมัน
ครับครับอย่าเพิ่งไปทำเดี๋ยวพ่อจะดูให้ ครับมันล้าวเก็บไว้ก่อนครับ นอนได้แล้วลูกดึกแล้ว พรุ่งนี้ต้อง
พักผ่อนบ้างนะคะ
พักผ่อนไปเรียนนะลูกพรุ่งนี้น่ะ ใครไปเปิดไฟอยู่เนี่ย
กันเปิดกันเปิดเช็ดหนา
ใครไปเปิดไฟอยู่
เดี๋ยวลุงไปนอนก่อนนะจ้า
ใคร จอมาหาจะกลับอยู่เนาะ
จะนอนหรือยัง
เขาว่าสูงนะว่ากันนั่งสูงอันนี้จอมันจะกลับ
<laughs> บอกคนแน่สินอนหรือยัง
ครับนอนนะครับ
อยากนอนแล้วมาลุงตาปือแล้ว
โอ้นี่แหละนอนแล้ว
นอนแล้วนะจ้าเด้อ เดี๋ยวว่างๆป้าจังไล่ต่ออีก มื้อนี้ดึกแล้วจะเดินทางมาเมื่อยเนาะพักผ่อนกันเนาะ จ้าสวัสดีจ้า